คุณลุง คุณลุงคะ ช่วยหนูด้วยนะคะคือว่า หนูหนีสามีมาค่ะหนูกลัวมากเลยคุณลุงช่วยหนูด้วยนะคะ
ได้สิจ๊ะ งั้นหนู รีบขึ้นมาหลบบนรถนี่ก่อนเร็ว
ค่ะ
หนู กินน้ำนี่ก่อนสิจะได้ผ่อนคลาย
ขอบคุณนะคะ
โอ้ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่เป็นไรแล้ว
เฮ้ย คุณตำรวจครับนี่มันก็ผ่านมาสามชั่วโมงแล้วนะเมียผมหายไปไหนไม่รู้อ่ะคุณตำรวจทำอะไรสักอย่างสิโอ้
มันต้องรอให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนค่ะถึงจะแจ้งคนหายได้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะบ้าเหรอครับคุณตำรวจถ้าไอ้โจรน่ะมันเอาเมียผมไปจริงๆอ่ะป่านนี้มันคงฆ่าตายตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วมั้ง ตำรวจบ้าอะไรวะ นี่มัน
มองอะไรอะลุง
เออ หนูเนี่ยสวยจังเลยนะ ผิวก็ขาวด้วย
เฮ้ยลุงจะทำอะไรอะ ลุงจะลวนลามฉันเหรอ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
เปล่า เปล่านะ
เอมี่มีอะไรอ่ะ
ก็ตะลุงคนนี้นี่สิคะเขาจะลวนลามหนูเขาจะจับตัวหนูด้วยค่ะ
โอ้โห แก่ขนาดเนี้ยยังบ้ากามอีกเหรอวะ ไปนะ ไปดิ แก่ไม่รู้จักเจียมตัว เอมี่ ดูตัวเองแต่งตัวสิ แต่งแบบเนี้ยใครบ้างเหรอไม่อยากลวนลามอ่ะ ไป ไปเปลี่ยนชุดไป
พี่อาร์มในบอกว่าสวยไง
อาสุบอกเลยเฮ้ย
โอ๊ย เจ็บ
เฮ้ยนี่แกจะไปไหนฮะ
ไม่ไม่ได้ไปไหน
ทำไมทำตัวมีพิรุธ นี่ ขนอะไรมาฮะ
ไม่มีอะไร
เอมี่ นี่แกลักพาตัวเมียฉันเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกันค่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายดีกว่านะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ค่ะ
เอมี่ เอมี่ตื่นเร็ว เอมี่ ตื่น ไหวไหมลงมาก่อนเร็ว
พี่อาร์ม
เร็ว เอมี่ ไปหลบหลังมันทำไม ไอคนเนี้ยที่มันลักพาตัวเอมี่ แล้วก็วางยาสลบอะ
วางยาเหรอ
อย่าเข้าใจผิดนะ คือ พ่อเห็นลูกกำลังเครียดมาก พ่อก็เลย เอายานอนหลับให้ลูกกิน
พ่อ ทำไมคุณลุงถึงแทนตัวเองว่าพ่อคะ
เออ เออคือ
พูดมาเดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะบอกให้คุณตำรวจจับคุณลุงไปจริงๆด้วย
อย่านะอย่า เรื่องมันก็เป็น
เอมี่อย่าเป็นไรนะ ทำไมตัวร้อนจีอย่างเงี้ย เอมี่ พ่อรักลูกนะ พ่อรักลูกนะเอมี่
ตั้งแต่นั้นน่ะ พ่อก็คอยตามดูหนูมาตลอด จนหนูแต่งงานมีสามี แต่พ่อก็กลัวหนูอายที่มีพ่อแบบนี้
พ่อ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจ
คุณเป็นพ่อของเอมี่จริงๆเหรอครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจครับ ผมคิดว่า คุณเป็นแก๊งลักพาตัว ผมก็เลยด่าซะยับเลย ขอโทษนะครับ ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจนายดี
แต่หนูเป็นตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้นพี่ก็ไม่ยอมให้หนูแต่งตัวได้อย่างอิสระอีกเลย พี่บังคับให้หนูใส่เสื้อคู่กับพี่เดินไปไหนมาไหนแบบเนี้ยหนูก็อายคนอื่นเขาเหมือนกันนะ
เมียผมครับ ยิ้มดิยิ้มนี่ เมีย ผม เอมี่ ที่พี่ทำไปเนี่ยเพื่อปกป้องเอมี่จากสายตาคนอื่นที่มันมองลวนลามมี่อยู่นะ
พี่อามถ้าคนมันจะคิดนะใส่เสื้อยืด ฉันเลิกกับพี่แน่ ส่วนพ่อ พ่อไปอยู่กับฉันแล้วก็สามีฉันได้ไหม คือ พ่ออยู่แบบนี้มาเป็นสิบสิบปีอะ พ่อต้องลำบากมากแน่
จริงเหรอลูก เอมมี่จะให้พ่อไปอยู่ด้วยจริงๆเหรอลูก
ๆค่ะ
คุณพ่อครับ ไปอยู่กับพวกเรานะครับ แล้วผมจะเป็นคนดูแลคุณพ่อ แล้วก็เอมี่ ให้ดีที่สุดเลยนะครับ
ขอบใจนะขอบใจมากจริงๆ เอมมี่ พ่อ พ่อขอกอดลูกหน่อยได้ไหมลูก
ได้สิคะ